โรงเรียนบ้านหนองเบนมีภารกิจหลักในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตร แก่นักเรียนในเขตบริการ ในปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนทั้งหมด 199 คน เปิดทำการเรียนการสอน 2 ระดับคือ ระดับก่อนประถมศึกษาและระดับประถมศึกษา รวม 9 ห้องเรียน ในโอกาสนี้ขอเสนอผลการปฏิบัติงานดังนี้ ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา เกี่ยวกับการบริหารในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 รูปแบบการบริหารจัดการ มีการจัดการศึกษาในยุค New Normal COVID-19 การบริหารจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับความปกติใหม่ โดยมีแนวทางในการบริหารได้แก่ การเตรียมความพร้อมในการเรียนการสอนรูปแบบ On Hand และการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ การออกแบบหลักสูตรโดยคำนึงถึงความแตกต่างของนักเรียนแต่ละคน การบริหารจัดการต่อการเรียนการสอนสามารถเข้าถึงนักเรียนทุกคนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีการหารือและวางแผนร่วมกับบุคลากรในสถานศึกษา และบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องในทุกภาคส่วน เช่น พ่อแม่ ผู้ปกครอง รวมไปถึงคณะกรรมการสถานศึกษา หลักการแนวคิดกระบวนการหรือนวัตกรรม มีการดำเนินการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตามนโยบาย DMHTT มีแผนการปฏิบัติการที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาที่โรงเรียนกำหนดไว้ มีการวิเคราะห์สาระและกิจกรรมที่สอดคล้องกับความสนใจของผู้เรียน จัดสวัสดิการและสวัสดิภาพเพื่อดูแลนักเรียน เช่น ทุนการศึกษา การประกันชีวิต เป็นต้น ผลการบริหารจัดการด้านความปลอดภัย ครูปรับตัวเข้ากับยุค New Normal มีการจัดการเรียนการสอนรูปแบบ On Hand ควบคู่ไปกับการสอนออนไลน์ ตามมาตรการ Social Distancing ผู้บริหารคอยติดตามสถานการณ์และข้อเสนอแนะจากครู ครูมีการติดตามผลการเรียนและตรวจสอบใบงานกับนักเรียนเป็นปัจจุบัน ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ จากผลการจัดการศึกษาในปีการศึกษา 2563 1. ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2563 ผลการประเมินได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละสูงกว่าระดับประเทศ ซึ่งคะแนนเฉลี่ยร้อยละของโรงเรียนคือ 88.89 และได้ลำดับที่ 1 ของศูนย์เครือข่ายการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ 2 2. ผลการประเมินทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2563 ผลการประเมินของโรงเรียนได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 37.50 3. ผลการประเมินทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติขั้นพื้นฐาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2563 ผลการประเมินของโรงเรียนได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 39.99 ซึ่งมีวิชาที่มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับชาติ 2 วิชาคือ วิชาภาษาไทยและวิชาคณิตศาสตร์ 4. ได้รับการประเมินคุณภาพการจัดการเรียนรู้เพื่อรับตราพระราชทาน ผ่านเกณฑ์การประเมินโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ประจำปีการศึกษา 2563 รายงานผลงานอื่น ๆ ในรอบ 6 เดือน โรงเรียนตระหนักถึงความสำคัญของคุณภาพชีวิตของนักเรียน และบุคลากรในโรงเรียน จึงได้จัดโครงการต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมรณรงค์วันต้านยาเสพติดสากล กิจกรรม To be Number One เพื่อให้นักเรียนรู้และตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติด และจัดกิจกรรมการสอนโครงการตำรวจแด เพื่อให้นักเรียนสามารถหาวิธีปฏิเสธหลีกเลี่ยงยาเสพติดให้โทษทุกชนิด และเห็นคุณค่าของตนเอง รวมถึงจัดโครงการส่งเสริมทักษะกีฬานักเรียน เพื่อให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ในการออกกำลังกายหรือการสร้างกิจกรรมที่สร้างสรรค์ ให้มีสุขภาพแข็งแรง และสามารถป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดได้ ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา รายงานผลการดำเนินงานตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในสถานการณ์โควิด -19 โรงเรียนมีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และหาแนวทางจัดการอย่างเหมาะสม มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ให้ความรู้ผู้ปกครองและนักเรียนเกี่ยวกับการป้องกันและรับมือกับสถานการณ์ปัจจุบัน มีการทำประกันชีวิตคุ้มครองอุบัติเหตุ และประกันโควิดสำหรับนักเรียน เพื่อสร้างความอุ่นใจให้กับนักเรียนและผู้ปกครอง และดำเนินการตามนโยบายการจัดสรรเงินกู้ ตามโครงการช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา เพื่อช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยให้แก่ประชาชนทุกอาชีพ รายงานผลงานอื่น ๆ ในรอบ 6 เดือน โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมอย่างหลากหลายให้แก่นักเรียน เพื่อเน้นคุณธรรมจริยธรรมและวินัยพื้นฐานให้แก่นักเรียน เช่น การตรงต่อเวลา ความมีน้ำใจ ความรับผิดชอบ ความกตัญญูกตเวที ความสามัคคีในหมู่คณะ การช่วยเหลือแบ่งปันและเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ มีการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ชี้แจงภาระงานมาตรฐานคุณภาพ มาตรฐานวิชาชีพ จรรยาบรรณวิชาชีพ เกณฑ์การประเมินผลงาน แก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา ก่อนมีการมอบหน้าที่ให้ปฏิบัติงาน ติดตาม ประเมินผล และจัดให้มีการพัฒนาตามความเหมาะสมและต่อเนื่อง ส่งเสริมความรู้ทางวิชาการแก่ชุมชน มีการประสานความร่วมมือในการพัฒนาวิชาการกับสถานศึกษาและองค์กรอื่น ประสานความร่วมมือ ช่วยเหลือในการพัฒนาวิชาการกับสถานศึกษาของรัฐ เอกชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทั้งบริเวณใกล้เคียงภายในเขตพื้นที่การศึกษา และต่างเขตพื้นที่การศึกษา ด้านงานอื่นที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่รองประธานศูนย์เครือข่ายการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ 2 ฝ่ายวิชาการของศูนย์เครือข่าย และคณะกรรมการต่างๆ ของศูนย์เครือข่าย ปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมการต่างๆ ที่ได้รับมอบหมายจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 2 และคณะกรรมการต่างๆ ในท้องถิ่นและชุมชน